สวัสดีครับ สหายสายบอลทุกท่านอยู่กับช่องน้ำดี VIP บอลเต็งเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมวิษณุ ไม่ขี้จุแน่นอนนะฮะ แล้วใครที่ชอบบอลเดี่ยวตัวเดียวเน้นๆนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดบอลดีๆ VIP บอลเต็ง แล้วเราจะได้เจอกันแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลย ผลประกอบการในกลุ่ม VIP เมื่อคืนนะครับ ต้องบอกว่าเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์นะฮะ ว่าเบอร์มิงแฮมค่อนข้างที่จะแข็งในบ้านนะครับ ถ้าจะเล่นเลสเตอร์นะฮะ ให้มองไปที่ราคา 0.75 นะครับ ก็ตามที่คาดนะครับเลสเตอร์บุกไปชนะได้ 3-2 นะครับ คู่นี้ก็กินครึ่งราคาไปนะ แล้วบิน VIP ของเราก็กลับมาทำกำไรให้กับทุกท่านนะฮะ เช่นเคยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปวิเคราะห์คู่ VIP ประจำวันที่ 19 ธันวาคมปี 2566 กันต่อเลยนะครับ เราไปที่บอลถ้วยนะฮะ วันนี้มีบอลถ้วยคาราบาวครับนะครับ เราไปที่คู่เอเวอร์ตันนะฮะ เปิดบ้านพบกับฟูลแลมนะครับ คู่นี้ทำการเตะกันเวลาตี 2:45 นะครับ เรทราคาแรกเปิดมาให้เอเวอร์ตันต่ออยู่ที่ 0.25 นะครับ หรือราคาปอนด์เอง เราไปอัปเดตผลงานของทั้งคู่กันสักหน่อยนะครับ เราไปที่เจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับ ผลงาน 10 นัดของเอเวอร์ตันหลังสุดนะครับ ชนะไป 7 นะครับ แล้วก็เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมนะครับผม อัตราการกินราคาอยู่ที่ 7 เกมเลยนะฮะ แล้วก็เสียไป 2 เกม แล้วก็เจ๊าไป 1 นะครับ ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันค่อนข้างที่จะฟอร์มค่อนข้างการกินราคาหรืออัตราชนะค่อนข้างดีเลยนะฮะ ส่วนทีมเยือนอย่างฟูลแลมนะครับ 10 เกมหลังสุดนะครับของฟูลแลมนะครับ ชนะไป 4 เกมนะฮะ แล้วก็เสมอ 1 แพ้ไป 5 เกมนะครับ อัตราการกินราคาของฟูลแลมค่อนข้างดีเลยนะครับ อัตราการกินราคา 10 เกมนี้ฟูลแลมกินราคาไปถึง 6 เกมนะ แล้วก็เสียราคาไป 4 เกม แล้ว 5 เกมจาก 10 เกมนี้นะครับ ถ้าไม่นับแมตช์ที่ไปแพ้ให้กับนิวคาสเซิลล่าสุดนี้นะครับ ฟูลแลมกินราคาติดกันถึง 4 เกมเลยนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นทีมที่กินราคาช่วงหลังๆมาเป็นทีมที่กินราคาค่อนข้างดีเลยนะครับผม เรามาดู head to head นะครับของทั้งคู่นะครับที่เขาดวลกันสักหน่อยนะ ต้องบอกว่าเป็นฟูลแลมนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับฟูลแลมนะครับชนะเอเวอร์ตันไปถึง 5 เกมนะครับแล้วก็เสมอกันไป 1 เกมนะครับอีก 4 เกมเป็นทางด้านเอเวอร์ตันนะที่เก็บชัยชนะไปได้ 10 เกมที่เจอกันนี้นะครับอัตราการกินราคาก็แบ่งกันกินราคาไปคนละ 5 เกมนะฮะตั้งแต่ปี 2020 นะครับ เป็นฟูลแลมนะที่ทำได้ดีกว่านะครับราคาไปถึง 3 เกมนะครับแล้วก็เสียราคาไป 2 เกม แล้วต้องบอกว่าเป็น 2 เกมล่าสุดนี้ด้วยนะฮะ ที่ฟูแล่มกินราคาจากเอเวอร์ตันไปนะครับผม เกมวันนี้นะครับ ถ้าให้นะวิษณุดูแล้วนะครับเอเวอร์ตันนะครับ ตอนนี้นะฮะต้องการคะแนนแต้มในพรีเมียร์ลีกค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับ เพราะโดนหักแต้มไปนะครับ ต้องบอกว่าอีก 2 เกมต่อจากนี้นะครับ ต้องไปเจอทีมใหญ่นะครับ 4 วันที่จะถึงนี้ต้องไปเจอกับสเปอร์นะครับ แล้วนัดถัดไปต้องไปเจอกับแมนซินะครับผม ต้องบอกว่าเกมนี้อาจจะมีการ rotation นะครับ อาจจะไม่ได้ดุดันเหมือนเกมในลีกนะครับ วันนี้ยังไงขอมองไปที่ ฟูแล่มนะครับ ฟูแล่มอาจจะบุกมาชนะได้ในสกอร์2ประตูต่อ1นะ ยังไงนะขอชี้ไปที่ฟูแล่มนะครับ จัดไป